สวัสดีครับ ช่วงคุยกับเซียนวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมครับไปชมอุตสาหกรรมเสื้อยืดดีไซน์ แต่ต้องบอกว่าเป็นของ local brand คือคุณอ้ำเนี่ยเขาโทรมาคุยกับผม แล้วก็มาปรึกษาว่าเอ๊ะแบรนด์เสื้อยืดของเขาเนี่ยก่อนหน้านี้เขารับมาแล้วก็ขายไป แต่การผลิตแล้วก็สร้างเสื้อยืด ให้กลายมีแบรนด์ติดตลาดเนี่ยทำยังไง แล้วก็เลยกลับมาคิดดู แล้วก็เลยตัดสินใจครับว่ามาคุยกับทางคุณหนึ่งของ Love A Lot ดีกว่า ที่เป็นเจ้าของแบรนด์สร้างเสื้อยืดคู่ ว่าตั้งแต่จุดเริ่มต้นการสร้างแบรนด์ทำยังไงให้แค่เป็นแบรนด์ที่ต้องยอมรับว่าทุนไม่ได้เยอะกลับกลายมาเป็นแบรนด์ที่ติดตลาด คุณอ้ำกับคุณหนึ่งรออยู่แล้วครับ คุณอ้ำสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
ครับนี่คุณอ้ำจาก Custom T-shirt
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ วันนี้เราจะไปอังกฤษกันเหรอครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้อยู่เทอร์มินอลพี่
Terminal 21 นะครับ ตอนนี้ Custom T-shirt เนี่ยก็คือการทำเสื้อที่ไม่เหมือนใครเลย
ใช่เป็นเสื้อที่เรียกว่าลูกค้าออกแบบเองได้มากกว่าก็คือพี่จะทำตัวเดียวทำออกแบบคู่หรืออะไรก็ได้ครับตามใจพี่เลย
ครับ ครับ เริ่มมานานขนาดไหนแล้วธุรกิจนี้
จริงๆอ่ะผมมาทำธุรกิจเสื้อเนี่ยผมทำมาตั้งแต่ตอนผมเรียนละเรียนที่มหาลัยเงี้ยคือทำเสื้อให้รุ่นน้องทำเสื้อคณะมาก่อน
ครับ
แล้วคราวนี้ก็หยุดพักไปแต่คราวนี้ พอเรียนจบแล้วมันยังคาใจอยู่ก็เลยกลับมาทำเสื้ออีกทีแต่ว่า
ครับ เข้าใจว่าเราเห็นโอกาสว่ามันน่าจะบูมได้
ใช่ใช่มันน่าใจนี่นะผมเรียนจบเศรษฐศาสตร์ธุรกิจมาด้วยก็เลยคิดว่างานนี้แหละมันโอเคสุดแล้ว
ครับ เด็กเศรษฐศาสตร์นะครับคุณผู้ชมไม่ธรรมดานะครับแต่ว่าทำเสื้อเพราะมองเห็นว่าโอกาสใช่ไหมถ้าเกิดเรามองโอกาสมันก็น่าที่จะลุยต่อ
แต่ว่ามาทำเสื้อ แต่ว่ามาทำเสื้อ ใช่พี่ ใช่ครับ
วันนี้เราก็เลยจะมาคุยกับร้านที่ชื่อว่า Love A Lot
ครับผมร้านนี้คือตอนเนี้ยที่ผมมาคุยกับอยากคุยกับร้านนี้เพราะว่า
ครับ
ตอนนี้ผมอยากจะทำแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งเป็นแบรนด์ของตัวเองออกแบบลายเสื้อเองแต่คราวเนี้ยคือถ้าทำแบรนด์เองการที่จะทำให้คนรู้จักเนี่ยมันยากพี่ผมก็เลยคิดว่าถ้าคุยกับพี่เขาน่าจะได้คำแนะนำดีๆมา
ครับ ครับ เข้าใจตลาดการเมนต์การขายเสื้อคู่แข่งขันเยอะถ้าเกิดแบรนด์ไม่แข็งนี่เราก็จะกลายเป็นปลาตัวเล็กให้ปลาใหญ่เขาทานนะป่ะเราไปคุยกันดีกว่าคุณน้ำครับเชิญครับขึ้นรถได้เลยครับไม่ใช่
ใช่พี่แบรนด์ไม่แข็ง นั่นแหละ ได้ครับพี่ ไม่ใช่ ร้านอยู่นี้พี่
ปกรณ์มีรอด หรือคุณหนึ่ง เจ้าของแบรนด์เสื้อยืดคู่รัก Love A Lot ก่อตั้งธุรกิจเมื่อ 8 ปีก่อน ร่วมกับภรรยาคือคุณเดียว รัตนพรมีรอด ถือเป็นเสื้อยืดคู่รักเจ้าแรก ๆ ของเมืองไทย ที่มีการสร้างแบรนด์อย่างจริงจัง และตลาดให้การตอบรับดีมาก ปัจจุบันมีสาขา 16 แห่งทั่วประเทศ รวมถึงส่งออกไปจำหน่ายที่สหรัฐอเมริกา ฟิลิปปินส์ และมาเลเซีย
นี่ครับคุณอ้ำครับนี่พี่หนึ่งครับจาก Love A Lot นะครับพี่หนึ่งสวัสดีครับสวัสดีครับพี่หนึ่งครับคนนี้พี่อ้ำครับตอนนี้เขากำลังเปิด
โอ้สวัสดีครับพี่หนึ่งครับ
shop ที่ชื่อว่า Custom T-shirt เขาบอกว่าตอนนี้เขามีปัญหาเรื่องของการสร้างแบรนด์เพราะว่าเพิ่งเริ่มมาแล้วก็ยอดขายในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาค่อนข้างจะน่าผิดหวังเท่าที่ควร
น่า น่าเป็นห่วงอะเรียกว่าแย่เลย
เรียกว่าแย่ดีกว่า
อ๋อขนาดนั้นหรอ
ครับผม
ครับงั้นพี่ช่วยแนะนำหน่อยสิเอ๊ะการที่เราจะเปิดร้านเสื้ออย่างเช่นตอนที่พี่หนึ่งเริ่มเปิดเนี่ยเราค่อยๆสร้างแบรนด์ยังไง
อ่า
คือ พูดถึงธุรกิจเสื้อยืดนะครับบ้านเรามันค่อนข้างใหญ่มากแล้วก็จริงๆคนเข้ามาในธุรกิจง่ายๆนะครับสิ่งสำคัญสำหรับคนเริ่มต้นใหม่ในธุรกิจเสื้อยืดเนี่ย
ครับ
ผมเชื่อว่าอย่างแรกคือต้องอดทนก่อนนะครับเพราะว่าอย่างตอนผมทำแรกๆเมื่อ8ปีที่แล้วอะไรเงี้ยครับมันก็ไม่ได้ง่ายก็กว่าจะแบบเริ่มมีออเดอร์มากขึ้นเริ่มมีลูกค้าสนใจมากขึ้นนะครับก็หลายเดือนเหมือนกันแต่อันนี้คุณอ้ำทำมากี่เดือนแล้วครับหรือว่า
อืม อืม ผมทำจริงๆผมทำมาเป็นปีแล้วครับพี่แต่คืออันเนี้ยเป็นเสื้อ custom ก็คือให้ลูกค้าออกแบบมาก็คือออกแบบเลยเดี๋ยวผมทำให้ตัวเดียวก็รับทำอะไรอย่างเงี้ยครับแต่คือตอนเนี้ยผมจะแตกลายมาก็คือทำเป็นแบรนด์ตัวเองออกแบบเองแล้วก็คือขายอะไรอย่างเงี้ยครับแต่คือตอนเนี้ยออกแบบลายเองคือแบรนด์เลยผมยังใหม่มากๆเลยเพิ่งจะเปิดได้ซ้ำผมเลยเนี่ยแหละมาขอคำแนะนำจากพี่นี่แหละ
โอเคครับ ขั้นแรกก็คือถ้าถามพี่ว่า ช่วงนี้ถ้าจะทำเสื้อนะครับก็ต้องทำแบรนด์
ครับ
ถ้าจะทำแบบเสื้อ
อืม
custom made ทั่วไปถามว่ามันทำได้ไหมมันทำได้ทำเป็นเสริมได้แต่ระยะยาวครับการทำแบรนด์มันจะทำให้เราอยู่ในธุรกิจเสื้อยืดได้ยาวกว่า
ใช่อ๋อ
เพราะว่าถ้าเราทำเป็น
อืม
made to order อะมันหมายความว่าเราต้องหาลูกค้าตลอดเวลา
อืมใช่พี่นั่นแหละ
แต่ว่าถ้าเราทำแบรนด์เนี่ยนั่นคือลูกค้าเข้ามาหาเราเอง
อืม
ถ้าวันที่เราเป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วถ้าคุณอ้ำจะทำแบรนด์สิ่งสำคัญก็คือว่าก็ต้องหา character ของแบรนด์ให้เจอ
อืม
ว่าเราจะทำเสื้อคือเสื้อยืดเนี่ยมันก็หลายแบบอย่างที่คุณอ้ำทราบ
ใช่พี่
ทั้งสกรีนนะครับแล้วก็ ปาก
อ่า
ทั้งทำเฟกที่ transfer ใช่ครับพิมพ์ดิจิตอลคือหลายอย่างมากก็ต้องหาให้เจอว่าเราชอบหรือถนัดหรือสนใจแบบไหน
transfer อ่า
แล้วก็พอเราเลือกแล้วเนี่ยคือช่วงแรกผมแนะนำว่าให้ทำอย่างใดอย่างหนึ่งไปก่อน
อืม
เอาที่เราคิดว่าเราถนัดที่สุดก่อนเพราะเราทำหลายๆอย่างมาพร้อมกันอ่ะมันก็จะ ไม่มีทิศทางที่ชัดเจนลูกค้าก็จะไม่รู้อีกว่าจริงๆแล้วเราทำอะไรบ้าง
อย่างเช่น Love A Lot เนี่ยตอนที่เราโฟกัสไปที่แบรนด์เริ่มของจุดสร้างแบรนด์เนี่ยเราสร้างยังไงครับ
ก็จริงๆอาจจะเป็นโชคดีของเราด้วยตอนนั้นที่เริ่มทำอะครับ Love A Lot เริ่มเป็นแบรนด์เสื้อคู่เลย ซึ่งตอนนั้น ธุรกิจเสื้อคู่ในบ้านเรายังไม่ค่อยมีมากนะครับการทำให้คนเป็นที่สนใจหรือรู้จักมันก็จะง่ายหน่อยแต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนี้เพราะว่าตอนนั้นมันก็ไม่มีสื่อออนไลน์มากขนาดนี้ครับสิ่งที่เราต้องทำคือเราก็ต้องหาช่องทางทำให้คนรู้จักมากขึ้นอย่างเช่นการเปิดหน้าร้านเพราะตอนแรก
อืม
ผมขายออนไลน์ช่วงนั้นก็ ยอดก็เหมือนน้องอ้ำนะครับ <laughs> ก็แย่เลยอะครับแต่พอเราเริ่มเปิดหน้าร้านเริ่มมีคนเห็นสินค้าเราเริ่มมีคนรู้จักอะไรเงี้ยครับเขาก็
อืม
ไป ซื้อไปฝากเพื่อนเพื่อนบอกเพื่อนอะไรเงี้ยครับก็มีการบอกปากต่อปากกันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าช่วงเนี้ยถ้าถามผมการเปิดหน้าร้านเริ่มจะไม่ค่อยมีความจำเป็นแล้ว
อืม
นะครับเพราะว่าเราสามารถขายออนไลน์ได้แล้วก็หลายๆธุรกิจหรือแม้แต่เสื้อยืดเองนะครับในอุตสาหกรรมเสื้อยืดก็หลายๆแบรนด์ที่เขาเติบโตได้ดีในการขายออนไลน์
แล้วพี่ผมถามนิดนึงว่าแล้วทำไงให้ขายออนไลน์เนี่ยมันขายง่ายพี่ใครก็ทำได้แต่ว่าให้คนรู้จักเนี่ยพี่ ยากมากเลยอะ
ใช่ใช่ก็จริงๆคำถามนี้ก็
มีเป็นล้านเป็นร้อยล้านเลยอะผม ไม่เคย search เจอผมสักทีทำไงเนี่ยพี่อันนี้
เราต้องเข้าใจวิธีการของคนที่จะซื้อสินค้าออนไลน์ก่อนนะครับ
อืม
ขั้นแรกก็คือว่าหลักๆเลยก็คือการ search ว่าเขาอยากจะทำอะไรใช่ไหมเขาก็ search สมัยนี้ก็ search engine ก็ Google ใช่ไหมครับ
ครับ
search Google ว่าอยากจะ หาเสื้อทำมือหาเสื้อคู่หาเสื้อ
อืม
custom made อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประเด็นคือว่าไอ้สิ่งที่เราทำอยู่อ่ะมันตรงกับคำที่เขาจะ search หรือเปล่า
อื
นะครับถ้าเราอยากให้เขาเจอมันก็ต้องตรงนะครับอันนั้นก็คือเป็นวิธีการของ
ม
การทำ กลยุทธ์การทำการตลาดออนไลน์ผมแนะนำเลยดีกว่าว่า
แนะนำผมหน่อยพี่
ควรจะต้องซื้อแบบพวกโฆษณา
อ๋
ซื้อ ad ไปเลย
ใช่ซื้อ ad ไปเลยครับ
อ
Google AdWords หรือว่าถ้าขาย Facebook ก็ซื้อ Facebook Ad อะไรเงี้ยครับ
ช่วง แรกใช่ไหมพี่ควรจะโฆษณา หนักไหมพี่
ช่วงแรกใช่ก็ควรหนักแต่ว่าถ้าทำไปเรื่อยๆนะก็ยังต้องทำอยู่
อืมก็ควรจะมีไว้อ่า
คือคู่แข่งมีตลอดเวลาใช่ครับถ้าเราเงียบปุ๊บอีกแบรนด์นึงเขาก็จะสอดมาทันทีแต่ว่าแน่นอนเราคงไป
อ๋อ
budget เราคงจะไม่พอให้เราทำตลอดเวลานั่นเป็นสิ่งที่เราต้อง
ใช่
plan ว่าช่วงไหนเราควรจะทำช่วงไหนควรจะไม่ทำ
อืมซึ่งผม จริงๆผมไม่ค่อยคิดเลยนะโฆษณาคือผมเหมือนมันสิ้นเปลืองอะพี่แต่ว่าเออน่ากลับไปลองดู
อันนี้คือ มันจะเป็นข้อเสียของเขาเรียกว่าอะไรอะดีไซเนอร์
อืม
ส่วนใหญ่ดีไซเนอร์ก็จะไม่ค่อยคิดเรื่องของธุรกิจอาจจะเป็นข้อดีที่ผมไม่ได้จบดีไซเนอร์โดยตรงผมจบเป็นแบบผมจบวิศวะมา
อืม โอ้โห
ครับมันก็ไม่ได้สอนกระบวนการคิดทำงานโรงงานมาได้สอนวิธีการ process วิธีการบริหารอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่ามันค่อนข้างสำคัญถ้าเราทำธุรกิจเราจะรู้เรื่องของดีไซน์อย่างเดียวไม่ได้ถ้าเราตั้งใจทำธุรกิจจริงๆอะนะครับถ้าคุณน้ำตั้งใจจริงๆแล้วก็มี
อืม
passion กับมันจริงๆอะ ผมคิดว่าจำเป็นอย่างมากที่จะต้องสนใจเรื่องของธุรกิจการทำการตลาดอะไรเงี้ย
อย่างรายได้พี่เนี่ยหลักๆมาจากออนไลน์หรือว่าการเปิดหน้าร้านเนี่ยพี่
ก็หลักๆก็มาจากหน้าร้านครับแต่ว่าออนไลน์เนี่ยก็ดีขึ้นกว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืม อืม
ก็อย่างที่บอกอาจจะเพราะว่าช่วงนี้คนเริ่มซื้อของออนไลน์กันง่ายขึ้นเริ่มแบบกล้าซื้อมากขึ้นคือแต่ก่อนเนี่ย คนเข้าไปดูนะครับแต่ไม่ซื้อต้องมาหาที่ร้านเพื่อจะมาจั
อืม
บผ้าจับดูสินค้าเห็นสินค้าจริงๆเนี่ยเราถึงจะตัดสินใจแต่ว่าสมัยนี้คือเนื่องจากว่ามันมีการคอมเมนต์มีการรีวิวของลูกค้ามันทำให้มีความน่าเชื่อถือมากขึ้นเพราะฉะนั้นพอมันลูกค้ามีความน่าเชื่อถือมากขึ้นอ่ะเขาก็ซื้อง่ายขึ้น
อืม อย่างเงี้ยผมควรจะเปิดหน้าร้านไหมพี่เพราะว่าแต่ว่าหน้าร้านมันมีต้นทุนมันมีอะไรหลายอย่างอะสำหรับ
ใช่ใช่ครับ
คนเริ่มต้นอ่ะพี่ควรจะเปิดเลยดีไหมหรือว่าทำการตลาดออนไลน์ไปก่อน
ถ้าถามพี่ถ้าเรามี ถ้ามี budget นะจะทำก็ได้แต่ถ้ารู้สึกว่าเรายังไม่อยากเสี่ยงมากครับ
อืม เนี่ยผมเนี่ยกำลังชั่งใจอยู่มีอยู่ก้อนเดียวพี่มันทั้งหมดแล้วหมดเลย
พี่ว่าเก็บก้อนนั้นไว้ทำการตลาดออนไลน์ก่อนดีกว่าเพราะว่าเรามีแฟนเพจแล้วอ่ะ
<laughs> อืมฮะ อ่า
พี่ว่าเรามุ่งทางนั้นเลยก็ได้จริงๆแล้วปัจจุบันมีหลายหลายหลายแบรนด์เสื้อผ้านะครับที่ไม่ให้เจาะจงเฉพาะเสื้อคู่อ่ะเขาขายทาง Facebook อย่างเดียวนะไม่มีเว็บไซต์ด้วยมีแค่
อื ม
Facebook อย่างเดียวหน้าร้านก็ไม่มีแต่เขาก็ขายได้ดี เพราะว่าเขามีการทำการตลาดออนไลน์ที่ดีเราศึกษาจากทางนั้นก็ได้ครับแต่ว่าสิ่งสำคัญคือต้องอย่าลืมที่จะ
อืม
คือช่องทางไหนที่เป็นช่องทางที่เราจะขายหลักเราต้องทำความรู้จักกับมันให้เยอะมาก
อืม
ที่สุดอย่างถ้าเราจะขายเฟซในบน Facebook ใช่ไหมครับ คุณอ้ำก็ต้องศึกษาว่า Facebook มันมีอะไรให้เราเล่นได้บ้างเพื่อที่จะ ให้เราขายสินค้าได้มาก
อ
ที่สุดเท่าที่จะมากได้อะไรเงี้ย
ืม
แม่ช่วงแรกผ่านไปแล้วผมดูคุณอ้ำนี่กระฉับกระเฉงธรรมะทแมงเหมือนพี่ฟิวไปยืนเป็น background ก็เลยนะ
ผมปล่อยเขาเต็มที่เลย
เพราะเขามาอยากรู้ข้อมูล
คนนี้ก็อยากรู้จริงๆ แล้วก็อยากรู้แล้วก็ถามตลอดด้วย คือถามตั้งแต่ก่อนที่ผมจะไปถึงนะ ยอมรับเดินหลงอยู่ใน Terminal 21 หาร้านไม่เจอ พอไปถึงก็คุยกันอยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วพอเล่าสัมภาษณ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ยืนคุยต่ออีก เขาคุยกับพี่หนึ่งเขาคุยกับพี่หนึ่งเลยว่าเฮ้ยทำไมแบรนด์พี่หนึ่งเริ่มต้นได้ยังไงทำยังไงให้ประสบความสำเร็จจะบิวแบรนด์ยังไงหาลูกค้ายังไง
สงสัยเยอะ
นั่งคุยกันแบบซีเรียสแล้วก็จริงจังมาก แล้วเขาก็แบบว่าได้ไอเดียที่น่าสนใจมากเพราะพี่หนึ่งเนี่ยเขาก็บอกว่ามันมี2อย่างของการดีไซน์
อืม
อย่างแรกก็คือดีไซน์ในสิ่งที่ตนชอบ แต่ต้องเข้าใจว่าสิ่งที่คนชอบตนชอบ
อืม
อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ขายได้เสมอไป ในขณะที่เขาก็บอกว่าอย่างเช่นตัวเขาเนี่ยเขาทำ
อืม
ดีไซน์ให้ออกสำหรับกลุ่มคนที่มองดูเหมือนว่าคนส่วนใหญ่หรือใช้คำว่า mass เนี่ยชอบ
อ่าครับผม
ซึ่งก็แน่นอนติดตลาดมาก ตอนนี้ทุกคนรู้จักเสื้อยี่ห้อนี้ แล้วก็มีแฟนคลับที่เขาเรียกว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มคนครอบครัวเดียวกันเลย
แต่ผมชอบสไตล์คุณอ้ำนะเป็นความอยากรู้อยากเห็นน่ะขวนขวายหาความรู้แบบจบรายการแล้วก็ยังถามเพิ่ม
เพราะว่า ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง
คุณมีโอกาสเหมือนคุณอ้ำเนี่ยใส่เลยครับคำถาม ผู้ประกอบการเนี่ยเขายินดีที่จะตอบอยู่แล้ว
ถูกต้องแล้วจริงๆตอนนี้เราไปชมต่อดีกว่า ช่วงหลังนี้ยิ่งเข้มข้นกว่าช่วงแรกครับ และอย่างของคุณอ้ำเนี่ยตอนนี้จุดแข็งของแบรนด์เราที่เราวางแผนไว้จะเป็นยังไง
ก็คือตอนเนี้ยจุดแข็งของผมคือลูกค้าทุกคนสามารถมีลายเสื้อที่เป็นตัวเดียวในโลกได้ก็คือออกแบบแต่คือตอนเนี้ยคนมันก็เริ่มเข้ามาตลาดนี้เยอะแล้วอ่ะ
ครับ ครับ
มันก็เลยผมก็เลยคิดว่าต้องหนีคู่แข่งก็คือทำแบรนด์ตัวเองขึ้นมาเลยอีกแบรนด์ใช่ออกแบบขึ้นมาขายเป็นอีกแนวหนึ่งก็คืองานออเดอร์ก็คือทำด้วยแต่ว่างานนี้ก็คือกะทำเป็นหลักเลยเพราะว่ายังไงก็อย่างที่พี่หนึ่งบอกว่ายังไงก็ต้องสร้างแบรนด์นะครับเนี่ยแหละเลยมาขอคำปรึกษาพี่หนึ่งเรื่องแบรนด์
อาจจะดีไซน์เองเลย คราวนี้พอพี่หนึ่งบอกว่า ต้องสร้างแบรนด์ต้องดีไซน์ของพี่หนึ่งนี้ตอนแรกเริ่มพี่หนึ่งเป็นคนดีไซน์วาด AI เองเลยหรือเปล่า
ก็จริงๆผมจะถนัด drawing อะครับ
ครับ
แล้วก็พอเรา drawing แล้วเราก็มีทีมงานที่เป็นพี่ดีไซเนอร์คนหนึ่งครับที่ทำกับเรามาตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยครับก็เป็นที่พี่ที่สนิทก็ให้เขาช่วย draft จาก drawing ที่เราวาดนะครับออกมาเป็น AI แล้วเราก็ส่งไปให้โรงงานผลิต
แล้วเวลาที่เราเลือกสีเลือกไซส์เลือกคอลเลกชันใหม่การออกเนี่ยเราตัดสินใจยังไงครับ
แรกๆเนี่ยต้องบอกว่าเราทำด้วยความทำตามเขาอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราเข้ามาในตลาดใหม่เราก็ไม่รู้ว่า สินค้าลักษณะของเราเนี่ย จะมีลูกค้ากลุ่มไหนเป็นพิเศษเทรนด์เป็นยังไงใช่ครับพอเริ่มมาทำสักพักเนี่ยเราก็รู้ว่าโอเค
เทรนด์จะเป็นยังไง
product ลักษณะเราจะเป็นกลุ่มลูกค้าที่ค่อนข้างหลากหลาย
ครับ
ทั้งนักเรียนเด็กมหาลัยคนทำงานจนถึงวัยครอบครัวอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไซส์ที่เราทำมันเลยค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษกว่าคนอื่นเขามีตั้งแต่ S ถึง XXL อะไรเงี้ยครับ
ครับ
แบรนด์เราก็จะเป็นแบรนด์เสื้อคู่ที่มีไซส์ใหญ่แบรนด์เดียวนะครับ ในเมืองไทยเพราะว่าเราค่อนข้างให้ความสำคัญกับคนทุกกลุ่มอะไรเงี้ยครับ แล้วก็แต่แรกๆเราก็ไม่ทำเยอะขนาดนี้หรอกก็ค่อยๆทำอย่างหรืออย่างของเด็กเนี้ยครับตอนแรกเราก็มีแค่เสื้อคุณพ่อคุณแม่เสื้อแฟนกันคู่รักเนี้ยครับพอเราทำมาสักพักเริ่มมี
ครับ
request จากลูกค้าว่าแบบเฮ้ยเนี่ย
อยากจะเป็นครอบครัวเลย
คือจริงๆจุดเริ่มต้นมาจากว่าลูกค้าเราที่เขาเคยซื้อเสื้อไปไงครับเขาก็แบบ
ครับ
อีเมลมาถามว่าแบบเนี่ยตอนนี้เขามีลูกแล้วนะทำเสื้อลูกให้เขาได้ไหมอะไรเงี้ยก็จะเป็นจุดเริ่มต้นว่าแบบ มีลูกค้าเก่าๆที่เขาแบบมีครอบครัวแต่งงานกันแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆมันก็เป็นการเปิดตลาดเพิ่มอีกนะครับเพราะว่าจากเดิมคือขายเสื้อคู่เนี่ย ขายลูกค้าเข้าทีหนึ่งก็ได้2ตัว ถ้าเขาทำเสื้อเด็กด้วยเข้าทีหนึ่งก็ได้3ตัว4ตัวอะไรเงี้ยครับ
เป็นไงครับดีไซเนอร์อย่างเราพร้อมไหมครับ
โอ้ได้เยอะเลยพี่พร้อมแล้วเดี๋ยวผมกลับไปเขียนไลน์เลยวันนี้
กลับไปเขียนลายว่าอะไรครับอ๋อหมายถึงว่าวาดลายต่อไปแล้วถ้าเกิดว่าแบรนด์เราที่เราจะภาพวาดออกมาเพราะดูจากลักษณะการแต่งตัวของคุณอ้ำแล้วเนี่ยต้องเป็น street style ป่ะฉะนั้นว่าภาพที่เราออกมาก็จะเป็นแบรนด์แบบกึ่ง
<laughs> ใช่พี่ว่าไลน์ต่อไป <laughs> ใช่พี่ส่วนใหญ่
street
ใช่ครับ
style หรือเปล่าครับ
<laughs> ใช่ผมส่วนใหญ่ผมจะเน้นเป็น street มากกว่าครับผม ตอนเนี้ยหลักๆผมออกแบบคือตามใจตัวเอง <laughs> ไม่ได้ตามใจลูกค้า ก็เลยคิดว่าบางทีอย่างเงี้ยเราชอบเงี้ยเราก็เลยออกแบบมาแต่ว่ากำลังจะมาถามพี่เหลืองว่ามันอย่างเงี้ยคิดอย่างเงี้ยดีไหมพี่การทำอย่างเงี้ย
จริงๆก็ดีนะครับคือถ้าอย่างของผมเนี่ยเนื่องจากมันเป็นงานสกรีนใช่ไหมครับ
อืม
ถ้าเราออกแบบมาแล้วแล้วลูกค้าโอเคมันก็จะต้องมีขั้นตอนการทำบล็อกสกรีนการตัดเย็บอะไรเงี้ยแต่ถ้าอย่างเป็นวิธีการ พิมพ์ลายเสื้อรูปแบบอื่นอย่างการทำ heat transfer ทำ flex ทำพิมพ์ดิจิตอลอะไรเงี้ยมันไม่ต้องรอกระบวนการนั้นซึ่งลูกค้าเขาจะไม่ค่อยรอ
อืม
ถ้าเราวิธีการต้องถามคุณอ้ำว่าวิธีการผลิตเสื้อของคุณอ้ำเป็นลักษณะไหน ถ้าไม่ใช่งานสกรีนเนี่ย ผมมองว่ามันสามารถทำได้หรือจริงๆงานสกรีนก็ทำได้แต่ว่าลูกค้าจะต้องรอหน่อยแต่ถ้าเป็นงานที่แบบไม่ใช่เป็นงานสกรีนนะครับคือสามารถแบบสั่งวันนี้แล้วพรุ่งนี้สามารถพิมพ์ทำให้ได้เลยอะไรเงี้ย
อืม อ่า ใช่ส่วนใหญ่ผมจะเป็นอย่างนั้นเป็นหลักเลยพี่
ก็จะง่ายละคุณอ้ำก็สามารถทำดีไซน์มาก่อนได้นะครับเพียงแต่เราอาจต้องใส่ลายน้ำไว้หน่อยเพื่อป้องกันการก๊อปปี้อะไรเงี้ยนะแล้วก็ให้ลูกค้าแบบเลือกเลยก็ได้คุณอ้ำอาจจะดีไซน์มาแบบ20แบบ
อืม อ่า
แล้วก็ให้เขาเลือก
ใช่เนี่ยผมที่ผมทำคือเนี่ยที่ผมคิดคืออย่างนี้เลยครับก็คือ20แบบ
ครับ แต่ประเด็นคือ20แบบนั้นมันก็ต้องเป็น เขาเรียกว่าอะไรเอกลักษณ์ของเรานะ
ใช่ครับ
ที่แบบลูกค้าต้องมาที่เราที่เดียวถึงจะเจอแบบนี้ถ้าไปที่อื่นเขา
อืม
จะไม่เจออะไรเงี้ยอย่างที่บอกอย่างนั้นมันทำให้เราอยู่ได้ระยะยาว
ผมทำแบรนด์ใหม่อย่างเงี้ยคือถ้าเกิดให้ตัดผ้าเป็นพับๆอย่างเงี้ยมันก็เปลืองต้นทุนนะพี่หรือว่าผมควรจะตัดผ้าเลยหรือว่าจะซื้อเสื้อไอ้นี่มาก่อนเสื้อสำเร็จรูปมา
คือการ ที่เราซื้อผ้า มาเองมาตัดเย็บสกรีนนะครับหรือว่าจะทำ
ครับผม
transfer ก็ตามเนี่ย ถ้าเราซื้อวัตถุดิบเองมันก็คุมต้นทุนได้แต่แน่นอนเนื่องจากว่าถ้าเราไปซื้อผ้ามันต้องซื้อเป็นพับ
อืม ใช่ฮะ
หนึ่งก็ตัดได้แบบสมมติประมาณ100ตัวกลมๆนะครับเราอาจจะไม่ต้องการเยอะขนาดนั้นคำถามของพี่ก็คือว่าเราต้อง plan ก่อนว่าไอ้100ตัวเนี่ยเราคิดว่าเราจะใช้หมด
อ
ไหมืแค่ไหน
ม
ถ้าแล้วคุ้มกับ margin ที่เราจะได้เพิ่มขึ้นหรือเปล่าจากการที่เราทำเองทั้งหมดถ้าเกิดว่าเราดูแล้วว่าอย่างนั้นมันลำบากเกินไป คำนวณแล้วมันก็ไม่ต่างมากการที่เราไปหาซื้อเสื้อเปล่าดีๆมาแล้วเรามาทำอะไรเงี้ยครับพี่ว่าแบบหาซื้อเสื้อมาก่อนก็ดีแต่ว่า วันหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณอ้ำมียอดเยอะๆ
ใช่
เยอะๆแล้วอะไรเงี้ยครับเราอาจจะทำแบบนี้ก็ได้แต่ถ้าเริ่มต้นพี่อีกอย่างหนึ่งเวลาเราซื้อผ้าพับหนึ่งไปได้แค่สีเดียวแต่ถ้าเรามี
เราก็ต้องตัดอยู่ดี อ๋อ
budget อยู่จำกัดเนี่ยแต่ว่าเราอยากได้เสื้อหลายสีนั่นก็ไฟบังคับแล้วที่ว่าเราต้องไปหาซื้อเสื้อเปล่ามา
แล้วตรงตัวเนี่ยครับเขาเรียกว่าอะไรครับ tag ยี่ห้อใช่ไหม
ใช่ครับก็เป็น
ลาเบล
tag
โลโก้
นะ
แล้วเราเริ่มตัดสินใจตัดเมื่อไหร่เพราะว่าผมเข้าใจมาว่าไอ้ cost ของทำตรงนี้ก็ไม่ได้ถูกเลย
จริงๆแล้วชิ้นหนึ่งอะครับไม่แพงมากถ้าตกต่อชิ้นนะครับคือการทำ label เนี่ยก็จะ เขาก็จะมีซัพพลายเออร์ที่รับทำแล้วเขาก็มีขั้นต่ำ ที่บอกว่ามันสูงมาก เพราะว่าขั้นต่ำเขาต้องการแบบให้เป็นแบบ500โหล
ใช่
300โหลอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเราคำนวณต่อชิ้นแล้วเนี่ย มันก็จะตกไม่ถึงบาท
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าถามผมผมแนะนำว่าควรจะต้องมี
ตั้งแต่เริ่มเลย
ใช่ถ้าถามผมนะแต่ว่า ก็มีอีกวิธีการหนึ่งถ้าเรารู้สึกว่าอย่างเงี้ยมันยากเกินไปเราก็ใช้วิธีสกรีนก็ได้
สกรีนข้างบนไปเลย
ใช่ครับใช่ครับสกรีนข้างบนตรงนี้อะไรเงี้ยหรือด้านหลัง
แต่ถ้าเกิดว่าใช้วิธีแรกแบบที่พี่เขาบอกก็เป็นการมัดมือชกดีนะว่ามาแล้วนะทั้งโลโก้นะ
อ๋อ 4,000 อัน
ใช่
ขายให้หมด
ถ้าไม่ทำไม่ได้เหลือ
ไม่ได้
<laughs> ต้องทำอ๋อ
ก็เลือกเอาจริงๆตอนนี้อย่าง
โอเค
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าขึ้นอยู่กับลักษณะอย่าง streetwear ครับผมว่าทำได้สกรีนแบบนี้แต่ถ้าเป็นแบบ
ครับ อื มเสื้ออย่างนี้ใช่ไหมพี่อ่า
คิคุอะไรเงี้ยมันตรงนี้มันอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืม
ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของสินค้าด้วย
แล้วเรื่องของการดูแลลูกค้าล่ะครับ
ผมว่าอันนี้สำคัญมากครับเพราะว่า จริงๆการหาลูกค้าใหม่เนี่ย
อืม
ยากกว่าการหาลูกค้าเก่าหลายทฤษฎีก็บอก6เท่า12เท่าบ้างอะไรเงี้ยนะครับคือฉะนั้นการดูแลลูกค้าเดิมให้เขายังคงอยู่แล้วก็มีการซื้อซ้ำกับเราเนี่ยค่อนข้างสำคัญฉะนั้น
อืม
ตัว Love A Lot เองเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากจริงๆพื้นฐานของการบริการเนี่ยเขาก็มีทฤษฎีอยู่แล้วว่าการพูดคุยกับลูกค้าตอบรับลูกค้าเนี่ย ควรจะทำยังไงสุภาพยังไงอะไรเงี้ยครับแต่เนื่องจาก เราเองเราเป็นแบรนด์เกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับครอบครัวอะไรเงี้ยครับเราก็จะใส่ให้มันมากขึ้นกว่า พื้นฐานทั่วไปของงานบริการอีกหน่อยนึงอย่างเช่นเราจะ treat ลูกค้าเหมือนกับเขาเป็นพี่น้องเขาเป็นครอบครัวเดียวกันอย่างเงี้ยครับให้ความ ตอบคำถามอย่างอบอุ่นมีการ เขาซื้อไปแล้วเรามีการส่งคำขอบคุณเข้าไปในกล่องด้วยอะไรเงี้ยนะครับ
อ๋อ
ก็มีหลายๆอย่างที่ทำให้เขารู้สึกประทับใจให้เขารู้สึกว่าเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวใน Love A Lot เราก็ใช้ในแฟนเพจของเรานะครับเราเวลาเราพูดคุยกับลูกค้าเราก็จะบอกว่าทุกคนคืออยู่ในครอบครัวเดียวกันกับเราอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นมันก็จะสำคัญว่า
ครับ
character ที่เราบอกว่าแบรนด์เราเป็นยังไงเราสื่อสารออกไปต้องสื่อสารอย่างนั้นถ้าเราบอกว่าแบรนด์เราเป็นแบบนึงแต่เวลาเราปฏิบัติหรือเราสื่อสารกับลูกค้ามันเป็นอีกแบบนึงลูกค้าเกิดความคาดหวังแต่แรกแล้วแต่พอมาเจอจริงๆ
ไม่ได้ดั่งใจ
ไม่ได้อย่างใจเขาคือจากบวกจะกลายเป็นลบติดลบทันทีอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมากถ้าผมแบบทำแบรนด์เกี่ยวกับความรักแล้วผมไปคุยในเพจแบบ hardcore มีแต่เรื่องแบบ <laughs> นึกออกไหมครับใช่ใช่มันลูกค้าเขาก็จะไม่ได้อย่างที่เขาคาดหวังมันก็จะกลายเป็นติดลบไปอะไรเงี้ย
อืม ครับพี่
เอาละครับคิดว่าวันนี้ครบถ้วนทุกกระบวนการต้องขอขอบคุณพี่หนึ่งมากครับ
ครับ
นะ
ครับ
ยินดีครับ
ครับ
พี่หนึ่ง Love A Lot นะครับเสื้อที่เป็นมากกว่าเสื้อเขาเล็งเห็นถึงความสำคัญตั้งแต่เริ่มต้นการออกแบบการดีไซน์ทำอย่างไรให้ตรงใจลูกค้าจนถึงทุกรายละเอียดของการบริการครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้หลังจากที่พูดคุยมาได้ความชัดเจนเพิ่มมากขึ้นไหมครับ
โอ้ได้เยอะพี่การสร้างแบรนด์เรื่อง การตลาดเรื่องการลงทุนทุกอย่างครับก็โอเคผมต้องขอบคุณพี่หนึ่งเดี๋ยวต้องขอบคุณพี่หนึ่งอีกทีครับ
แล้วเราตั้งใจว่ากลับไปสิ่งแรกที่เราจะเริ่มทำก่อนเนี่ยคืออะไรเป็นอย่างแรก
ทำลายเสื้อก่อนเลยพี่สัก50ลายออกมาก่อนใส่เองก่อน50ลาย
50ลาย
<laughs> แล้วก็ขายลูกค้า
โอ้ นี่ขนาดไม่มีทุนนะครับยัง50ลายนะครับคนจะต้องเลือกมาก่อนสัก50ลายคัดจริงๆสัก20ลายให้คนโหวต
<laughs> ใช่ผมพูดเล่นครับผม
ใช่ไหม ใช่ไหมแล้วเราค่อยผลักดันแบรนด์เนาะ
<laughs> ใช่ครับ
มั่นใจขึ้น
โหมั่นใจมากครับตอนนี้ก็เหมือนมีเกาะแล้วครับตอนนี้ก็ ถือดาบพร้อมรบอย่างเดียวเลย
อ๋อมีเกราะอันนี้ไม่ใช่เกราะเขาคือมีเกราะป้องกันตัวเองนะ
เกาะแล้ว <laughs> ใช่ครับผม
ได้ครับวันนี้ขอบคุณคุณน้ามากครับขอบคุณครับขอให้โชคดีครับ
โอ้ขอบคุณพี่ฟิวครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับ
คุณอ้ำนี่คำถามเขาแบบ ออกมาจากใจสงสัยโดยตรงๆเลยนะอืม
จริงๆจริงๆจริงๆเลยอย่างเช่นข้อหนึ่งที่คนหนึ่งเขาเนี่ยบอกคุณอ้ำบอกว่าช่วงเริ่มต้น คุณเนี่ยซื้อเสื้อสำเร็จมาก่อนก็ได้
อืม
เพราะคุณอ้ำเขายังมีความเป็นแบบ artist ไงคือแบบเฮ้ยเสื้อแบรนด์ของเราเราต้องไปเลือกมัดผ้าเองใช่ไหมตัดออกมาเองลุยเอง
อื ม อืม
แต่ทุนมันจำกัดเราก็เข้าใจฉะนั้นว่าคนหนึ่งเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเริ่มตั้งแต่ซื้อผ้ามัดมาเอ้ยเริ่มตั้งแต่ซื้อเสื้อสำเร็จมาก่อนค่อยออกแบบมาก็ได้จะเป็นแบบที่วิธีการทำลายบนเสื้อมีหลายแบบสกรีนปักอะไรก็แล้วแต่เยอะแยะมากมาย
อืม ใช่ อืม
ซึ่งนั่นก็แล้วแต่ว่าวิธีไหนที่ทางคุณอ้ำอยากจะทำแล้วถ้าเกิดว่าทำสำเร็จแล้วค่อยๆต่อยอดไปเราลงทุนเฉพาะสิ่งที่เรามองว่าเป็นสิ่งสำคัญสิ่งไหนที่เรายังสามารถ
อ่า
ผัดวันประกันพรุ่งไปได้ก็คือทุนในเรื่องไหนที่ยังรอได้
ประกาศไปก่อนอ๋อดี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 แต่วิธีคิดของคุณที่เขาแนะนำมาเนี่ย
รอไปก่อนรอไปก่อนใช่ ครับ ครับ
เยี่ยมนะผมว่าผมสามารถนำไปปรับใช้กับธุรกิจอื่นก็ได้นะ
ถูกต้องเลยโดยเฉพาะเรื่องของการบริการ คนนี้เขาท่าทางพี่หนึ่งเนี่ยความหนังสือเยอะมากเขาน่าจะบอกว่าลูกค้าเก่าที่เป็นลูกค้าดั้งเดิมเนี่ยคนส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยชอบดูแลไง
อืม
ทั้งๆที่ทุกคนก็รู้อยู่ว่าการหาลูกค้าใหม่เนี่ยมันยาก กว่าการที่เราเนี่ยจะสามารถคีปลูกค้าเก่า เพราะว่าเขาก็ให้เหตุผลว่าลูกค้าใหม่เนี่ยหายากกว่ากันใน6เท่า10เท่าเลยนะในขณะที่ลูกค้าเก่าถ้าเกิดเราดูแลเขาดีๆเขาติดใจเราเราติดใจเขาบางทีอาจจะเรื่องมากนิดหน่อยแต่สุดท้ายโอ้โหกลับมาซื้อซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ครับผม เผลอๆบอกต่อให้เราด้วย
ถูกต้องแต่อย่าซ้ำเล่าเยอะนะเดี๋ยวเมา
ไป อันนี้ดีกว่า
ครับ
SME อาเซียน
โอ้ยช่วงหน้าพลาดไม่ได้พาไปโฮจิมินห์ซิตี้ครับกับผู้ชายที่เป็นเหมือนกับนักมายากลเปลี่ยนกระดาษให้กลายเป็นเงิน